โอ้โหนี่คือเปราะป่าหรือว่าตูบหมูบนะน้าเล็กก็ได้มาจากสวนพี่สาวนะ อยู่ในสวนที่ติดป่า ก็จะเอามาปลูกไว้ในที่นานะก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้ นะเดี๋ยวไปหาที่ปลูกแถวริมสระนะ ดูว่าจะ เหมาะสมแค่ไหนนะเดี๋ยวต้องเดินหาที่ปลูก เดี๋ยวปลูกเอาไว้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครึมฟ้าครึมฝนมาแล้วฮะนะ น้าเล็กก็จัดการปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ ปลูกตาม ริมขอบคันนาของน้าเล็กนะขอบริมสระนี่แหละ นี่ปลูกขุดดินไว้อย่างนี้แหละฝังฝังไว้อย่างเงี้ยนะ ประมาณสักสิบกว่าต้นนะ ก็หวังว่าจะ เป็นผักตูบหมูเป็นเปราะป่าเอาไว้ เป็นกรณีศึกษาหรือว่าช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็สามารถที่จะเอามา กินเป็นอาหารได้ด้วยนะทำเป็นผักหรือว่า กินใส่เอ่อทำเป็น แกงอ่อมแกงอะไรได้หมดเลยนะนี่ ปลูกที่ ริมสระของน้าเล็กนะ อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆเพราะฝนมาแล้วฮะนะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ